แล้วแต่ไพ่จะเมตตาเอาละมาหนึ่งแล้ว ราชาถือถ้วย ไพ่นี้นะพอเห็นไพ่นี้ปุ๊บมันเหมือนกับว่าให้เรานั้นน่ะย้อนกลับมาดูแลหัวใจตัวเองบ้าง เพราะว่าคุณน่ะเป็นผู้ให้ คุณให้มาเยอะ ให้เยอะมากให้แบบไม่ปฏิเสธให้แบบ ให้ทั้งให้การช่วยเหลือแบบว่า แรงกายแรงใจแรงทรัพย์เนี่ยให้ได้หมดเลย แต่บางทีบางอย่างให้จนอาจจะลืมกลับมาให้ตัวเอง ลืมกลับมา take care ตัวเองแบกรับความคาดหวังของใครหลายๆคนไพ่ราชาถือถ้วยเป็นไพ่ของ healer หมอดูก็ได้เหมือนกันคนที่ คิดอะไรไม่ออกน้ำไม่ไหลไฟดับ ขี้ไม่ออก ทักหาฉันละโทรหาฉันละอะไรประมาณนี้ คุณที่เป็นผู้ให้ทั้งหลาย คุณที่เป็นผู้ให้ทั้งหลายนะคะคลิปนี้เป็นของคุณแล้วแต่ไพ่จะเมตตา คลิปนี้เป็นของคุณ คนที่มีพลังธาตุน้ำในตัวเองเยอะๆนะคะเกิดลัคนาราศีธาตุน้ำด้วยก็ได้หรือคนที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความเข้าอกเข้าใจคนอื่นเอมพาธอย่างเงี้ย ดูดซับพลังงานคนอื่นได้ง่ายแล้วก็ ปัญหาชอบเข้าหาเราจังเลยอ่ะปัญหาชอบวิ่งเข้าหาเราให้เราแก้อะไรอย่างเงี้ยนี่คือสารของคุณค่ะ แล้วแต่ไพ่จะเมตตา โอ้ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง The Sun แล้วแต่ไพ่จะเมตตาเอานี้เมตตาจริงขอบพระคุณค่ะพี่จ๋า ไพ่พระ ว้ายขนลุกว้ายขนลุก ให้คนอื่นมาเยอะใช่ไหม ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับ อุ๊ยฉันขนลุกขนหัวลุกเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บจูนก่อน ให้คนอื่นมาเยอะแล้วใช่ไหม ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับ โอ้ขนลุกขนลุกขนลุกจริงขนลุกจริง เดี๋ยวแป๊บนึงไพ่กระเด็นไพ่กระเด็นกระดอนเยอะมากไพ่ร่วงเยอะมากแต่หงายใบเดียว แต่หงายใบเดียว ไพ่หมายเลข6หงายมา1ใบนะคะ คุณคือคนที่ถูกเลือกไม่ว่าจะถูกเลือกด้วยอะไร ไม่ว่าจะถูกเลือกที่มาให้ช่วยเหลือคน ถูกเลือกมาเพื่อที่เกิดมาต้องเข้าใจทุกคน แต่ไม่มีใครเข้าใจกูเลย ไม่มีใครเข้าใจกูเลยรู้ต้องมานั่งเข้าใจทุกคนเนี่ย มันเป็นธรรมชาติของคุณอะ ต่อให้คุณจะไม่อยากเข้าใจอะแต่มันเป็นธรรมชาติของคุณที่คุณต้องมานั่งเข้าใจทุกคนอะ มันไม่ใช่ คำสาป แต่มันเป็นสิ่งดีงามที่คุณถูกเลือกให้ได้เป็นมัน และ การที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆต่อจากนี้ คุณก็คู่ควรที่ได้รับมันเหมือนกัน เหมือนที่ไมค์ชอบอ่านไพ่ The Lover คนนี้จริงๆเหรอพ่อ ดีลนี้จริงๆเหรอพ่อ เฮ้ยมันงานนี้จริงๆเหรอพ่อเฮ้ยมันได้ย้ายจริงๆเหรอพ่อเฮ้ยมันได้เปลี่ยนแปลงจริงๆเหรอพ่อ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อแบบฮะไม่อยากจะเชื่อ แต่มันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นแล้วแต่ไพ่จะเมตตา แล้วแต่ไพ่จะเมตตา มันเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะที่ The ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเนาะมันเป็นไพ่ที่แบบว่า ทางหนทางเราถ้าตอนนี้มันมืดมนอะมันสว่างวาบอะ สว่างวาบคาตา สว่างวาบคาตาเลยจริงๆโอกาสนี้ ทางเลือกในชีวิตครั้งนี้นะคะที่จะเข้ามาถึงคุณไพ่ The Lovers นะคะ เป็นไพ่ของความรักก็จริงแต่มันคือไพ่ของทางเลือกในชีวิตนะคะ คุณจะเลือกชีวิตแบบไหนต่อจากนี้ ที่มันคู่ควรกับคุณที่สุดชีวิตแบบใด ที่เหมาะสมกับคุณที่สุด The Fool มาอีกแล้วการเริ่มต้นใหม่เซตศูนย์ นับหนึ่งใหม่นับศูนย์ใหม่เป็นแก้วเปล่าที่พร้อมจะเติมสิ่งที่ ชีวิตเราปรารถนาและต้องการ อย่างที่บอก The Fool มันเป็นไพ่หมายเลขศูนย์ก็จริงเป็นการเริ่มต้นเป็นการเกิดใหม่ก็จริงแต่ The Fool นี้ ไม่ใช่เป็น The Fool ที่ไม่รู้อะไรเลยเพราะ The Fool นี้มีพลังงานของราชาถือถ้วยอยู่เต็มๆชีวิตที่เป็นของคุณจริงๆ อยู่ที่คุณจะเลือกหรือเปล่านี่แหละ บางทีบางอย่างโอกาสมาแล้วไม่กล้าเลือก เพราะอะไร comfort zone ที่เราเคยอยู่บางทีบางอย่างถ้าเรากล้าที่จะประจนภัยนิดนึงเราอาจจะได้เจอสิ่งดีๆโอกาสดีๆที่มันรอเราอยู่ก็ได้ สิ่งดีๆและโอกาสดีๆที่รออยู่ภายใต้การผจญภัยการเริ่มต้นใหม่การกล้านับหนึ่งใหม่ แค่เชื่อ ไม่ต้องเชื่ออะไรมากเชื่อในตัวเองเชื่อในสิ่งดีงามที่เคยทำมา สวัสดีค่ะคุณ NN แล้วแต่ไพ่จะเมตตาอีกสักใบหนึ่ง โอ้ ฉันรู้สึกว่าฉันเสียงดังมากตั้งแต่ขึ้นไลฟ์มา เพราะไพ่ที่มันตื่นเต้นแล้วมันมาบ่อยมากแม่บอกคนนี้นะ inner ล้นนะ inner ล้นนะ แล้วคลิปนะถ้าใครดูดวงส่วนตัวกับไมค์แบบคลิปวิดีโอนะไมค์จะไม่ได้หันกล้องหาไพ่นะไมค์จะหันหน้าหาตัวเองแล้วเราจะสบตากันเราจะสบตากันแบบนี้ คุณจะได้กระแส อะไรสักอย่างในตาไมค์ไป เริ่มต้นคลิปละ88 บาทนะจ๊ะคลิปหนึ่งไม่เกิน15 นาที สุดจัด ใครเคยดูดวงกับไม้นะไม่แม่นยังไงมารีวิวกันได้นะรีวิวความไม่แม่นของไม้หน่อยก็ได้นะ <laughs> นี่ การเริ่มต้นใหม่ ที่ทางสว่างสะดวกสะอาดปลอดภัย จังหวะซิทคอม เบื้องบนจัดสรร คุณคู่ควรที่ได้รับมัน ยังไงยังไงทางเลือกนี้ที่มันมีเข้ามานะไพ่บอกมาเลยไพ่เมตตาบอกเลยว่ายังไงคุณก็ตัดสินใจในการไปเริ่มใหม่ค่ะไพ่มันขึ้นมาชัดเจนมากยังไงคุณก็ตัดสินใจในการเริ่มใหม่เพราะคุณเห็นว่าโอกาสเนี้ย มันไกลกว่าสิ่งที่คุณเคยเป็นสิ่งที่คุณเคยมีสิ่งที่คุณเป็นอยู่ โอกาสเนี้ย มันไกลเกินกว่าสิ่งที่คุณเคยเป็นสิ่งที่คุณเคยมีสิ่งที่คุณเคยอยู่ คุณอาจจะตั้งคำถามแหละว่าคุณจะไปดีไหมคุณจะออกดีไหมคุณจะเลือกดีไหมทางเนี้ยทางใหม่ของคุณเนี่ย แต่พอคุณมาพิจารณาไต่ตองดีแล้วด้วยความเป็นราชาถือถ้วยพลังงานหลักเนี่ยคุณคิดเยอะอยู่แล้วค่ะ คุณคิดลึกอยู่แล้วค่ะ คุณคิดเยอะคุณคิดลึกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายเห็นในไพ่ยังไงคุณก็ตัดสินใจไปยังไงเบื้องบนก็เคลียร์ทางให้คุณถ้าคิดอย่างนี้นะ พูดให้ง่ายๆอ่ะยังไงเบื้องบนก็จะเคลียร์ทางให้คุณ ห้าไม้เท้า คุณอาจจะทะเลาะกับข้างในตัวเองค่อนข้างมากนะคะ แต่ยังไงก็ confirm อ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือนะห้าไม้เท้าคือช่วงนี้ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะต่อให้ยังไม่มีโอกาสเข้ามาก็ช่างแต่คุณสามารถเลือกโอกาสให้ตัวเองได้ถ้าคุณรู้สึกว่างานตอนนี้มันค่อนข้างยุ่งค่อนข้างเยอะคุณสามารถเคลียร์ เริ่มจัดการวางแผนมันเหมือนเป็นการแก้เคล็ดอันนี้คือสิ่งที่มายอ่ะก็ทำก็ใช้ ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าชีวิตเราช่วงนี้มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างนึงแต่เราแค่รู้สึกเว้ยแต่ว่ามันยังไม่ได้มีโอกาสในทางกายภาพขึ้นมา เริ่มแล้ว เริ่มเคลียร์ขยะเริ่มจัดบ้านเริ่มเก็บของใส่กระเป๋าเริ่มทำให้ทุกอย่างมันดูเข้าที่เข้าทางมากขึ้นอะไรที่เราไม่ใช้ก็คือทิ้งอะไรที่ไม่ใช้ก็คือบริจาค ที่มายแนะนำลูกดวงก็คือว่าเฮ้ยบางทีบางอย่างถ้าเกิดว่ามันยังไม่ทันได้มีคำสั่งย้ายมาเนี่ยถ้าตอนนี้เรามีงานหรือมีอะไรที่มันแบบมันเยอะมันดูเป็นดินพอกหางหมูที่มันต้องจัดการอะ พยายามเคลียร์ให้ตัวเราโล่งที่สุด เพื่อ เราจะได้ดึงดูดสิ่งนี้เข้ามาการที่เราสละทิ้งอะไรที่เราไม่ใช้แล้วอะไรที่มัน ไม่มีคุณค่ากับเราในตอนนี้แล้วอ่ะบางทีบางอย่างเอาพวกนั้นออกไปอ่ะเพื่อเปิดรับโอกาสใหม่เข้ามา ถ้าชีวิตมันยังไม่ให้โอกาสคุณคุณให้โอกาสตัวเองก่อน แล้วทางเลือกนั้นมันจะค่อยๆมาเป็นกฎแรงดึงดูดทุกคน มันเป็นกฎแรงดึงดูดไพ่เป็นนี่คือให้คุณนั้นจัดการชีวิตตัวเองให้ดีนะคะ ต่อจากนี้โอกาสในการเริ่มใหม่ในครั้งนี้ ไม่ได้บอกว่ามาเมื่อไหร่ มันอยากจะมามันก็มาเลย แต่ไพ่แปดไม้เท้านะคะ เมษสิงห์ธนูเร็วที่สุดคือเดือนเมษายนหรือในอีก8สัปดาห์ข้างหน้า8วันก็ได้ เพราะ มันเป็นคำสั่งจากฟากฟ้า เป็นคำสั่งจากฟากฟ้าลงมานะคะ เอาอีกแล้ว เอาสิ ปู่อยากออกนะ ปู่อยากออกมานะ คุณรู้ไหมว่า คำว่าเทวดาที่อยู่คุ้มครองตัวเรามีจริงๆ แค่เราไม่เห็นเราจับต้องไม่ได้เราสัมผัสไม่ได้ เธอฉันจะร้องไห้ ไพ่เนี้ย ใต้กองอันเมื่อกี้ มันก็ขึ้นสารจากครูรู้นำทาง คือท่านเมตตาเราจริงๆคือท่านพยายามที่จะชี้ทางที่ถูกให้กับเราจริงๆโดยที่อีจิตมนุษย์เนี่ยมันเป็นจิตที่มันแบบ มันมีแต่ หน้ากาก ที่มันสวมมาหาเราในทุกๆวันตั้งแต่เด็กจนโตจนตอนนี้เราไม่รู้ว่าเฮ้ยจริงๆเราต้องการอะไร แต่เขากำลังพยายามส่งสัญญาณให้เราอะ ได้เจอทางสว่างทางที่ใช่สำหรับตัวเองจริงๆมันเหมือนสารถึงชั้นด้วยไม่ใช่อะไร มันก็เลยว่า ตอนนี้ค่อนข้างเชื่อมากๆเลยในทุกๆสัญญาณที่มันส่งมารอบๆตัวเรารอบๆที่รอบๆทางไม่ว่าจะเป็นสัญญาณจาก Angel Number ต่างๆหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นที่เรารู้สึกว่าเป็น synchronicity อะค่ะ เขากำลังนำทางให้เราอยู่แล้วพอเราทำตามในสิ่งที่แบบที่เราสังหรณ์ใจว่าอันนี้มันใช่แหละ มันกลับกลายเป็นสิ่งที่มันดีต่อชีวิตเราจริงๆอะ มันเป็นการที่เรายอมสละละทิ้ง หน้ากากที่เราสวมมาอัตตาตัวตนเป็นการลอกเปลือกของเราเนี่ย ให้เราได้เข้าใจชีวิตมากขึ้นว่า มันไม่จำเป็นต้องไปยึดติดมาก เพราะสุดท้ายแล้วเราก็ตาย แล้วเราตายชาตินี้เราไม่รู้เลยว่าชาติหน้าเราจะได้เกิดมามีรูปร่างหน้าตาแบบนี้มีอวัยวะแบบนี้ไหมเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้เกิดเป็นอะไรถูกไหม แล้วเราจะนอนจมกองทุกข์ไปทำไมตายไปพร้อมกับความทุกข์ทำไมทำไมเราไม่เลือกตัวเองบ้าง การที่เราเริ่มเข้าหาตัวเองเริ่มเข้าหาภายในตัวเองเห็นความสะอาดสว่างภายในตัวเองน่ะมันไม่ต้องเสียเงินแม้แต่แดงเดียวเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเขาดูเราอยู่เสมอคอยเคลียร์ทางให้เราได้เจอทางสว่างทางที่ใช่เสมอ ไม่ว่าเหตุใดที่มันจะเข้ามาต่อจากนี้ ให้วางใจว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่บังเอิญมันเป็นเรื่องที่จะต้องเกิดการพบเจอเพื่อจากกัน ให้วางใจในการจากลาเพราะว่า มันถึงเวลาแล้วที่ต้องจากไม่ว่าจะเป็นการจากประเภทใดนะคะเป็นกำลังใจให้ลูกทุกคน